ไปกันเต็มแม็กเลย แล้วมีอีกผู้สมัครอีกคนอื่นนะฮะคาดว่าประมาณน่าจะเกือบสิบคนนะเมื่อเช้ามีคุณโคสิตสุวินิจจิต
อืม
ท่านสุขุมพันธ์ท่านเสรี แล้วก็ท่านพงษ์พัฒน์เอ้ยพงพงษ์พัฒน์เอ้ยพงศพัฒน์แม่พงษ์พัฒน์วชิรบรรจงก็ยุ่งเลย
พงศพัฒน์พงศพัฒน์ค่ะ สี่สี่ สี่สี่ท่านนี้คือหลักหลักหลักๆนะนอกนั้นเราก็จะมีแบบว่ามีอีกหลายท่านที่บางปีก็ลงทุกปีหรืออะไรเงี้ยนะคะลงทุกครั้งที่เลือกตั้งก็มี
เออ นะฮะ ครับ อ่านะครับผม แถวบ้านนี่มีเข้าเดินเดินผ่านกันนะครับอาจารย์
มีแล้วค่ะมีแล้วมีแล้ว
มีแล้วใช่ไหม แต่ว่าจะเลือกเบอร์ไหนก็อยู่ในใจใช่ไหม
อา
เออหินมันสามารถบอกได้ไหมว่าใครจะเป็นผู้ว่า
อาอาจารย์อาจารย์เลือกไม่ได้ อาจารย์เลือกไม่ได้เพราะว่าเอ่อทะเบียนบ้านอยู่สระบุรี
อ๋อนะฮะหินนี่มันบ่งบอกเลยสำคัญใช่ไหมบางคนมีความเชื่อไหมพวกผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนบอกว่าหินเนี่ย
อาจารย์เล่าว่าอย่างนี้ดีกว่าอาจารย์เล่าว่าเออมีมีอยู่ครั้งหนึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะเขาเลือกตั้งสสกันทั่วประเทศเนาะ
อ่าอ่าครับขอความรู้ก่อนที่จะเข้าประเด็น อ่าฮะ อ่าอ่าอ่าครับ
อ่าแล้วก็มีนักการเมือง <coughs> ไม่ไม่บอกว่าพรรคเออเขตไหนเนาะ
อ่าอ่า
ก็โทรมาเขาก็ปรึกษาอาจารย์อยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็ดูแล้วว่าชนะแน่ๆแต่ว่า
อืม อืมอืม
ด้วยความไม่มั่นใจอะนะคะ
อืมอืมอืม
บ่ายโมงเขาก็โทรหาอาจารย์บอกว่าอาจารย์
อาจารย์
exit poll บอกว่าแพ้
อาจารย์โอ้โหงานเข้าสิขาดความมั่นใจ
เออ อาจารย์บอกว่า อย่าไปฟัง
เออฮะ
exit poll สิไม่ต้องดู exit poll
อ่า
เขาก็บอกว่าไม่ได้หรอกเขาไม่
ไม่มีความมั่นใจค่ะอ่า
เอ่อไม่มีความมั่นใจอาจารย์ก็เลยบอกว่างั้นใส่เสื้อสีอะไร
อ่า
เขาบอกว่าใส่เสื้อสีขาวอาจารย์บอกไม่ได้งั้นก็ใส่แดงส้มทองให้ไปเลือกเอาให้ไปหามา
อ่าอ่าว่าจะเอาสีไหน
เสร็จแล้วบ่ายสองโทรมาอีกแล้วบอกเปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยแล้ว
อ่า
exit poll ก็ยังบอกว่าแพ้จะทำไง
อ่า
อาจารย์บอกได้งั้นส่ง messenger มาเดี๋ยวจะเอาหินไปให้
แป
เขาตอบว่าอะไรก่อนหรือเปล่า
น ว่า
messenger จะถึงหน้าบ้านแล้ว <laughs> ค่ะ
<laughs> โอ้โหเตรียมการแล้วได้มีการเตรียมการแล้วเธอไปดักรอหน้าบ้านอาจารย์จุฑามาศแถวรามอินทรา
messenger จะถึงหน้าบ้านแล้ว ใช่ค่ะ เอ่อเพราะว่าคือตั้งแต่บ่ายโมงก็คือคงคิดแล้วว่าเดี๋ยวจะส่งมาเอาหินอ่ะ
ยังไงต้องอ่า
messenger จะถึงหน้าบ้านแล้วตอนบ่ายสองนะคะ
<laughs> อ่า
อาจารย์ก็ให้หินไป
ตัวไหนอาจารย์
เอ่อ มีหนึ่งมีมีหลายตัวนะคะมีหนึ่งมี
อ่าอ่า
amethyst
อเมทิสนี่เลย
นะคะ อ่าเอาเป็นก้อนเอาเป็นก้อนไปพกพานะคะ
เป็นก้อนกลมๆใช่ไหมอ่า
สองคือ lapis นะคะ lapis สีน้ำเงินนี่นะคะอ่าแล้วก็สามคือคริสตัลควอตซ์เอาเป็นแท่งเป็นปลายแหลมไปเนี่ยนะคะสามอันเนี่ยก็บอกว่าให้พก
อ่าแผ่นเลยฮะไม่เป็นไรอ่าแผ่นอ่า สีน้ำเงิน อืม อืมอืม
ติดตัวสัมผัสเนื้อเท่านั้นคือคุณจะใส่ไหนก็ได้แต่ให้สัมผัสเนื้อเท่านั้น
อ๋อต้องโดนโดนเนื้อตัวอืม
นะคะ พอสักห้าหกโมงเย็นโทรหาอีกแล้วบอกว่าให้อาจารย์เนี่ยไปลุ้นไปให้กำลังใจที่เอ่อ
ว่า ขอบขอบกากบาทเออที่นับ
ที่ที่นับบัตรเลือกตั้งหน่อยเอ่อที่ลงคะแนนหน่อยนะคะ
<laughs> ขอบกากบาทมันนอกมากเลยที่นับคะแนนคูหาเลือกตั้งเออในการนับคะแนนใช่ไหม
โอเค ค่ะ แล้วก็บอกว่าอย่าลืมเอาหินมงคลมาด้วยนะแบบว่าเอามาตั้งไว้ที่ที่
ที่โต๊ะในการลุ้น
ที่นั่นเลือกตั้งเลยในการลุ้น้นะคะ
โอ ย
อาจารย์ก็เอาไปเลยไอ้ตรงที่ที่เป็นเอ่อที่ที่ก็แบบ ทีมงานนั่งกันอยู่เนี่ยนะคะอาจารย์ก็เลยแกล้งบอกทุกคนว่า
อ่าอ่าครับ
ถ้านายจะได้เนี่ยก็แปลว่าต้องมาลูบหินเนี่ยกันทุกคน
เออโอ้ยแหมขัดกันใหญ่เลย
นะคะอาจารย์ก็เอา amethyst พวกนี้แหละค่ะไปวางแล้วก็เป็นพวกเนี่ย
อืม
sunstone อะไรอย่างเงี้ยนะคะไปจัดวางอยู่มุมหนึ่งโต๊ะหนึ่งเนี่ยนะคะอ่าทุกคนก็เดินผ่านมาก็ลูบกันใหญ่เลยขอให้นายได้อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ
อืมอืมครับ อ่าอ่า รูปหน่อยอืม อืมอืมสุดท้ายก็ได้
จน กว่าที่จะเลือกนับคะแนนกันเสร็จเนี่ย
อืม
เช้าแปดโมงอาจารย์ต้องอยู่อะนะคะ
โอเขตใหญ่สิ
ค่ะแล้วก็แล้วก็คือมีปัญหานิดหน่อยกว่าจะได้นับอะไรแล้วก็หลังเที่ยงคืนเนี่ยก็ได้เรียบร้อยชนะ
อืมอืม ขาดเยอะไหม
ชนะเรียบร้อยค่ะ
อืมเยอะไหมอาจารย์คะแนน
เยอะเยอะเยอะค่ะ
โอ้นะฮะชัดเจน
สี่ห้าหมื่นอ่ะนะคะอ่าเสร็จเรียบร้อยก็อาจารย์ก็พอจะกลับบ้านเขาก็ควัก
โอ้ นะฮะ
หินออกมาจากตัวให้เลยค่ะ
เออ เต็มแม็กเลย
นี่ค่ะอยู่อยู่ตรง
<laughs> เต็มพุงเหรอ
ข้างในกางเกงในนี่เลยนะคะ นะคะ
<laughs> เออ
ยกหยิบมาให้นะคะแต่ปรากฏว่าได้แน่ๆหลังจากนั้นก็คือมีอีกมีอีกมีอธิบดีท่านหนึ่งเนี่ยนะคะย้ายมาประจำแล้วก็คือไม่เคยอยู่กรมนี้มาก่อนเลยนะคะ
ครับ อืม อืมอืม อืมก็ยังไม่ถนัดกับกรมอืม
ก็ติดต่อมาบอกว่า ที่เนี่ยอาถรรพ์มากห้องทำงานเนี่ยใครอยู่ก็ยาก
อุยตายตายใครอยู่ก็ต้องมีปิ้วเหรอ
ที่เนี่ย ค่ะคืออยู่ไม่เกินปีอะไรเงี้ยต้องย้ายต้องอะไรกันหมดเนี่ยนะคะ
ก็ต้องไป อ่าครับผม
ทำยังไงดีมีหินอะไรไหมไปจัดนั่นนะคะอาจารย์ก็มีหนึ่งมี
อืม อืม
tiger eye นะคะค่ะ
ไทเกอร์อายอย่างที่อาจารย์ใส่นี่แหละอ่าครับผม
มี tiger eye แล้วก็มี lapis lazuli มีเอ่อ
อืม
amethyst เนี่ยนะคะค่ะ
อเมทิสนะฮะหลักๆเลยเนี่ยตัวนี้แหละ
แล้วก็ อาจารย์จัดเต็มเลยมีงบอยู่แสนหนึ่งสำหรับหินอย่างเดียวนะคะอาจารย์วางตั้งแต่ประตูทางเข้าเนี่ยนะคะมี
อ่าอ่าอ่า ทางเข้า
tiger eye แท่งใหญ่ไปวางมีโต๊ะวางเรียบร้อยนะคะแล้วก็
อืมอืมอย่างดีเลย
จนถึงในห้องอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
จนพอหลังจากนั้นท่านก็ อยู่ได้สี่ปี
โอ้เป็นครั้งแรกสิ
นะคะ เป็นครั้งแรกเลยคือในรอบหลายๆปีมาเนี่ย
อ่าฮะ
กรมนั้นเนี่ยคือย้ายแบบหนึ่งปีก็
ปีหนึ่งก็ย้ายปีครึ่งก็ย้ายอืมครับผม
ใช่ใช่นะคะ ก็อยู่ครบสี่ปีในที่สุดเนี่ยพอท่านย้ายขึ้นไปอยู่อีกตำแหน่งหนึ่งสูงขึ้นกว่าเดิมตอนนี้นะคะ
อืม ตำแหน่ง step หนึ่ง อ่าฮะ
ท่านก็บอกว่าอาจารย์ไม่ได้ว่าอย่างนู้นอย่างนี้อาจารย์ไปจัดให้ใหม่แต่หินอันเนี้ย
เออ เอาไว้ให้คนเดิม
ยกให้อาจารย์เลย
อ๋อเหรออ๋อเหรออุ้ยดีจังเลยอ่ะ
ขอคืนกลับมา ไม่ทิ้งไว้ให้คนเดิมนะขอคืนกลับมา
โอ้นะ
แล้วก็มีงบอีกแสนให้อาจารย์ไปวางให้ใหม่ก็เพิ่งไปวางมาเสร็จก่อนปีใหม่นี้เหมือนกัน
โอ้ เหรอฮะอ่าลองเช็คดูฮะกรมอะไรฮะอาจารย์บอกไม่ได้
ค่ะ บอกไม่ได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวมีปัญหานะคะแต่ว่าคือจริงๆแล้วโดยความเชื่อช่วงเลือกตั้งเนี่ยคนเชื่อกันมากจริงๆค่ะเราขายหินได้ดีมากช่วงเลือกตั้งนะคะแต่ต้องขอบอกว่าช่วงจะเลือกตั้งผู้ว่ายังไม่มีใครมาติดต่อนะ
<laughs> เออสะใจ อืม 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 เออนะฮะลองดูเดี๋ยวคนใกล้ตัวเราแถวนี้แหละ
นะคะ ค่ะ
เออพบไว้แหมไม่ผิดหวังนะครับ
พบไว้นะคะค่ะ
วันนี้ประเด็นของเราหินสามารถช่วยเสริมบารมีได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับอาจารย์ต้องถามอย่างนี้
คืออย่างนี้ค่ะข้อหนึ่งเนี่ยนะคะอยู่ที่
ครับ อืม
จังหวะโอกาสและเวลาของดวงชะตาอันนั้นด้วยนะคะ
อืม ครับ
คือว่าเอ่ออยู่ในดวงว่าบางทีเนี่ยคนเราจะขึ้นสู่ที่หนึ่งได้เนี่ยนะคะ
ตำแหน่งอืมอืม
มีดวงอยู่แต่จังหวะโอกาสเวลายังไม่ใช่
อ่า
นะคะ
ครับ
มันก็ไม่ได้แต่ถ้ามีดวงอยู่แต่คนอื่นดวงสูสีกันจะทำยังไงล่ะนะคะใช่ไหมคะ
อืม อ่าอ่าครับผม
ช่วงเนี้ยดวงดีภายใน สามสี่ ปีนี้รอบเนี้ย
อ่าอืม
มีโอกาสได้แต่ไม่รู้ปีไหนนะรอบนี้นะคะ
อืม อืมอืมครับ
คนอื่นเขาก็มีดวงแบบนี้เหมือนกันนะคะ
อืม ชัดเจน
อันนี้แหละที่ต้องใช้พลังอย่างอื่นมาช่วยแล้ว
อ่านะครับผม
นะคะ ก็พลัง อย่างอื่นอย่างเช่นว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆนะคะ
อืมครับ
รวมถึงวัตถุที่มีพลังต้องช่วยกันเนาะอันนี้
อือฮึ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนู้น
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
มาเสริมกัน
ต้องเสริมกันถึงจะได้นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งอาจารย์ก็คิดว่าอาจจะยังไม่ได้
ครับอ่า
ได้ดีมากนักนะคะแต่เหนืออื่นใดคุณต้องเป็นคนดีด้วยนะคะ
อือฮึ ครับ ชัดเจนนะครับวันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับเราจะมีเบอร์นะครับศูนย์ แปด หก ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่งนะฮะเบอร์นี้จะขึ้นตลอดทั้งรายการนะครับใครที่สนใจในสิ่งที่เราคุยในประเด็นวันนี้นะครับคุณจะได้รับนะครับเขาเรียกว่าจี้นะครับใหม่เอี่ยมเลยนะครับเป็นลายมังกรกับลายมือนะครับที่เป็นหินนะครับก็เล็กๆนะฮะเอาไว้คล้องคอเป็นพวงกุญแจนะคุณผู้ชมนะจะเป็นสร้อยข้อมือสร้อยคอหรือไม่ก็หินเป็นก้อนต่างๆที่เราเอามาเล่นประเด็นวันนี้นะครับอาจารย์ก็จะมอบให้นะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์นะฮะเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับคุณผู้ชมนะช่วงนี้นะศูนย์
ใช่ค่ะ ค่ะ
แปด หก ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่งนะฮะย้ำนะฮะศูนย์ แปด หก ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่งวันนี้จะเป็นเลขาของอาจารย์เลยเป็นคนรับให้
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะมีความชำนาญกับหินมาก
ชื่อน้องแหม่มเหมือนกัน
อ่าคุณแหม่มเหมือนกันนะฮะกันนี้แหม่มแหม่มผมสั้นนะฮะซอยผมมาใหม่นะฮะเออนะฮะก็เรียกว่าวันนี้นะฮะคุณโทรมาปุ๊บคุณจะได้รับความรู้เลยในการตัดสินใจให้เลยว่าเป็นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สอง สาม สี่
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับผมอ่ะ นะครับวันนี้เราไล่มาตั้งแต่ด้านโน้นไหมอาจารย์
ค่ะ
ที่มาวางตรงนี้ทั้งหมดช่วยเสริมบารมีทุกอย่างแต่แล้วแต่ละราศีแล้วแต่วันเกิดใช่ไหมอาจารย์ต้องให้ความรู้ตรงนี้ก่อนอ่าฮะ
ใช่ ค่ะ คือคืออย่างนี้ค่ะมีทั้งแล้วแต่วันเกิดด้วยนะคะว่าแล้วแต่วันเกิดของใครจะเหมาะกับหินอะไรแต่ว่าอยู่ในเซตเหล่านี้แหละนะคะไม่หนีหายไปไหนเพราะว่าเซตเหล่านี้เสริมทั้งอำนาจบารมีและเสริมทั้งสิริมงคลคือดึงดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ
อ่า อ่านะครับ อ่าครับผมชัดเจนฮะเริ่มที่ตัวแรกเลยครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ตัวแรกนั่นชื่อคริสตัลควอตซ์นะคะ
คริสตัลควอตซ์
อาจารย์เคยเล่าไปแล้วหลายทีว่าฝรั่งบอกว่า
อ่าครับ
ในชีวิตคนเราเนี่ยนะคะควรจะมีหินอยู่สามอย่างคือหนึ่งคริสตัลควอตซ์
อืม อ่าฮะ
amethyst แล้วก็ rose quartz นะคะ
ครับ อืมอืม
สองอย่างเนี่ยอยู่ในหินที่เสริมบารมีอยู่แล้วนะคะ
อืมครับ
อันนั้นคือคริสตัลควอตซ์เนี่ย
อืมอืม
เขานิยมเอาไปวางบนโต๊ะทำงานสำหรับคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงาน
อืมชัดเจน
และก็มีความเสี่ยงในการถูกคนเลื่อยขาเก้าอี้
อ๋อ
นะคะ ถูกคนคิดไม่ดีอะไรต่างๆวางแล้วเนี่ยนะคะเขาจะปกป้องเลยว่าในรัศมีเนี่ย
ครับครับ อืมอืม
ใครก็ตามที่คิดไม่ดีกับเรามันจะคืนกลับไป
อืมอืม
ไม่เข้ามาถึงตัวเรานะคะ
ครับ
แล้วก็ใครที่จะเลื่อยขาเก้าอี้เราก็ไม่สามารถทำได้
อืม อืม
ถ้าเป็นก้อนใหญ่ๆที่มีปลายแหลมเยอะๆเนี่ยนะคะ
อ่าลองดูนะกล้องจับไว้
วางอยู่บนโต๊ะเฉยๆได้เลยไม่ต้องทำอะไร
อืม
แต่ที่เป็นแท่งเดี่ยวๆ
ข้างๆกันแท่งเดียวนะคุณผู้ชม
แท่งเดี่ยวๆค่ะ
ตามไม่ทัน
ต้องใส่น้ำ
เพราะอะไร
ต้องใส่ในแก้วใสแล้วก็ใส่น้ำนะคะ
โอ้
น้ำจะเป็นตัวตกกระทบคือดึงดูดสิ่งไม่ดีต่างๆอยู่ในน้ำแล้วก็
ครับ อ่ะพี่ขอแก้วน้ำใสๆมาหน่อยอ่ะพี่ทำให้ดูเลยเป็นถ้วยเล็กๆมา
แล้วก็เทน้ำทิ้งทุกวัน
อ๋อครับผมเพราะเพราะว่ามันจะได้มีความสะอาดใช่ไหม
อืมนะคะ ใช่นะคะพวกอะไรไม่ดีต่างๆก็จะได้ออกไปไม่ต้องสะสมอยู่ใกล้ๆเรา
โอ้ชัดเจนนะฮะบางทีเทคนิคการที่จะมีหินที่เราจะดูแลมันก็มีเทคนิคนะอาจารย์ใช่ไหม
นะคะ ค่ะ ใช่ก็มีเทคนิคค่ะนะคะ
ครับผมอ่ะคริสตัลคอร์สละ
อันนี้คือใส่น้ำให้ท่วมหินแล้วก็เทน้ำทิ้งทุกวัน
อืมนะครับผมอ่ะ
นะคะ ถึงจะดีอ่า
อ่าต่อไปครับ
ต่อไปค่ะนะคะต้องเราต้องบอกว่า สีส้มเนี่ยนะคะสีส้มเนี่ยชื่อซิทรินนะคะซิทรินเนี่ยต้องบอกว่าลักษณะคล้ายๆอเมทิสถูกไหมคะ
อ่า โอ้จะสวยอ่ะ สวยมาก อ่าถูกครับอาจารย์
แต่ใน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 ตลาดที่เขาขายหินกันอยู่เนี่ยนะคะ
อืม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 
ซิทรินแพงกว่าอเมทิสอีกสองเท่าคือสามเท่าของอเมทิส
เหรอเพราะอะไรอาจารย์หายากกว่าเหรอ
หายากกว่านะคะยิ่งถ้ามาเป็นโพรงอย่างเงี้ยนะคะยิ่งยิ่งหายากนะคะ
วิตายแล้ว อ่าฮะ คือกำลังบอกว่าเอามาอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นอย่างนี้
ไม่ใช่ว่าอาจารย์เอากาวมาติดแล้วทำเป็นปุ่มๆไม่ใช่นะทำความเข้าใจก่อนนะคือมันมาอย่างนี้
เอาไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ ค่ะ
โดยธรรมชาติของมันนี่คือซิทรีนสวยอ่ะไม่ค่อยเห็นนะเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะต้องบอกว่าเวลาเขาเอาไปเผาเขาก็เพิ่มมูลค่าเวลาเอาไปเจียเป็นอัญมณีเนี่ยเขาเพิ่มมูลค่าเขาก็จะบอกว่าบุษราคำซึ่งจริงๆแล้วส่วนใหญ่เป็นซิทรินนะคะ
ตายละ อ๋อเหรอ
อืมนะคะ
อุ้ยตายแล้วอึ้งนะเนี่ย
อ่าทีนี้ซิทรินเนี่ยนะคะ
ช่วยเรื่องอะไรคะอาจารย์
เราปฏิเสธไม่ได้ว่าคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงๆหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะมีปัญหาเยอะต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆเยอะใช่ไหมคะ
ครับ อืม ครับ อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยซิทรินจะช่วยในเรื่องของ ทำให้เราเผชิญหน้ากับปัญหาอย่างมีสติ
ครับ
นะคะแล้วก็มีอำนาจบารมีมากพอที่จะเวลามีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยนะคะปัญหานั้นมันก็จะคลี่คลายไปได้ด้วยดี
ครับ อือฮึ อืม ชัดเจนฮะ
นะคะ ค่ะโดยจริงๆแล้วต้องให้น้ำท่วมปลายหินเลยนะคะถ้าแท่งเล็กหน่อยก็อาจจะใส่แก้วขนาดนี้ได้
อืม ก็คือหาแก้วทรงสวยๆมานะครับแล้วก็ปุ๊บเนี่ยตื่นเช้ามาเปลี่ยนน้ำ
ใช่ค่ะ เป็นน้ำทุกวันนะคะอืม
อืมนะฮะเนี่ยฮะก็ถือว่าเป็นเทคนิคนะฮะในโดยเฉพาะคิดซังคอสนะฮะการเลื่อนขาเก้าอี้มันจะยากหน่อยเพราะมีน้ำเออเลื่อนมันจะเสียงดังเดี๋ยวได้ยิน
ค่ะ ค่ะ
<laughs> โอเคมาซิทินต่อครับอาจารย์ครับ
นะคะ อืม ซิทรินเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีปัญหาอะไรต่างๆมันก็จะคลี่คลายไปได้
อ่าฮะ อืม อืม
แล้วเวลามันเราจะสังเกตได้เลยว่า
ยังไงครับอาจารย์
ปัญหามันน้อยลงไม่มีใครกล้านำปัญหามาให้เรานะคะเพราะว่าเราอยู่ในที่ที่เหมือนเอ่อลอยตัวอยู่เหนือปัญหา
อ่า อืมอืม
นะคะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่วุ่นวายมีปัญหาเยอะเนี่ย
ครับ อือฮึ
ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาซิทรินเนี่ยนะคะไปวางแล้วก็มีเคยมีคนหนึ่งเนี่ยสามีเป็นนักการเมืองท้องถิ่น
อือฮึ อืม
แถวแถวภาคอีสานซึ่งจังหวัดใหญ่มากแล้วก็การแข่งขันสูงมากนะคะศัตรูเยอะ
ครับ อืม โคราช
เขาก็
อืม
มาปรึกษาอาจารย์อาจารย์ก็เลยแนะนำให้เอาซิทริน
ครับ
อันใหญ่กว่านี้อีกนะคะไปวางอ่ะนะคะ
อ่าฮะ อืม
แล้วก็ หลังจากนั้น ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรไม่ว่ามันจะมีเรื่องอะไรโทรมาสั่งแต่หินอย่างเดียวเลยนะคะเพราะเขาเชื่อว่าตั้งแต่มีซิทรินวางอยู่เนี่ยค่ะ
อืมอืม อืม
ปัญหาแทบไม่เกิดขึ้นนะคะ
อืม
แล้วเวลาปัญหาที่ดูเหมือนจะใหญ่อะ
อือฮึ
เขาบอกสามีเขาจะนั่งอยู่นิ่งๆแล้วก็มาลูบหินแล้วก็บอกว่าให้ผ่านไปให้ได้นะให้ผ่านเขาบอกพอวันรุ่งขึ้นแปลกมากปัญหานั้นนะมันดูเหมือนมันเล็กลง
จิบจิบ อืม จิบจิบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่คือวางไว้ที่โต๊ะทำงานนะอาจารย์
มันเปลี่ยน วางไว้ที่โต๊ะทำงานนะคะหรือว่าถ้ามีห้องทำงานนะคะ
อืมชัดเจน อืม
วางไว้ข้างหลังเราก็ได้นะคะเหมือนเป็นภูเขา
อืมอืม อืมนะฮะตามหลักฮวงจุ้ยนะ
อ่า หนุนหลังเราอยู่ใช่นะคะอ่ะ
อ่านะครับผม แหมคุณผู้ชมฮะเดี๋ยว เร็วๆนี้นะฮะคุณจะมีโอกาสได้ไปดูที่บ้านอาจารย์นะเราจะไปถ่ายทำนะซึ่งหินแต่ละก้อนนี่คือใหญ่ก็ใหญ่จริงๆนะหกสิบเจ็ดสิบโลนะ
ค่ะ ใหญ่ค่ะ หกเจ็ดใช่ คุณชาติอุ้มไม่ไหวอ่ะ
อุ้ยตายแล้วไม่ไหวฮะอาจารย์สิบโลนี่ก็หลังไม่ดีฮะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ทำกิจกรรมภารกิจสมัยก่อนเยอะฮะอาจารย์ต่อไปฮะ
ค่ะ
<laughs> ครับผม
ต่อไปนะคะอ่าสีเขียวก่อนละกันนะคะสีเขียวเนี่ยชื่อ
อาสีเขียวก่อนครับ
Green Aventurine นะคะ
อู้อันนี้ก็สวยมากลูกแก้ววิเศษอืม
สีเขียวเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าอย่างนี้พลังของเขาเป็นพลังแห่งความนุ่มนวล เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม
ใครก็ตามที่มีลูกน้องบริวารเยอะนะคะ ลูกน้องบริวารเยอะ แล้วก็บางทีเวลาประชุมกันทีไม่รู้ลูกน้องจะเข้าใจไม่เข้าใจ
อ๋อเข้าใจละ
แต่ละคนก็เข้าใจกันไปคนละทางนะคะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะเป็นแหล่งรวบรวม อำนาจรวบรวมความเข้าใจต่างๆมาไว้ในที่เดียวกัน
อืม อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นโดยเฉพาะคนที่ต้องพูดกันเยอะๆต้องต้องประชุมต้องมีคอมเมนต์ต้องวิพากษ์วิจารณ์อะไรกันต่างๆนานาเนี่ยค่ะ
อ่า อ่าฮะมันจะได้อารมณ์ soft ลงใช่ไหมอืมอืม
ใช่ใช่ค่ะ มีผู้บริหารระดับสูงของบริษัทประกันท่านหนึ่งเนี่ยนะคะ
อืม อ่าฮะ
เอ่อเขาไม่ได้ซื้อหินสีเขียวนี่มาจากอาจารย์เขาซื้อมาจากบราซิล แล้ว
โอ้
ตอนจะซื้อโทรมาจากบราซิลโทรมาถามว่า
อาจารย์คะ
จะซื้อหินอะไรดี
ควรจะซื้อหินอะไรดีคะอืม
นะคะ อาจารย์ก็เลยบอกว่าเอ่อให้ซื้อหินสีเขียวมาสำหรับเขาเนี่ยนะคะ
อืม อืม
เสร็จแล้วก็ไปวางที่ห้องประชุมของเขาให้ไปจัดวางไปอะไรให้
อืม ครับ
แล้วก็เขาบอกว่าแปลกนะ คือเวลาประชุมผู้บริหารขนาดว่า คนนี้ต้องมีเป้าสองล้าน คนนี้ต้องสามล้านอะไรต่างๆแล้วก็
อ่าซัดกันนัวเนียละอ่ะฮะ
ค่ะ ในที่ประชุมปกติแล้วเนี่ยนะสี่ห้าชั่วโมงยังไม่เสร็จสักทีหนึ่งเลยประชุม
อ่า
หลังจากได้หินอันนี้มาเนี่ยนะคะ ก่อนประชุมเขาก็จะมันทำสมาธิกับหินนะ
อืมอืม
แล้วหลังจากนั้นเขาบอกประชุมชั่วโมงชั่วโมงครึ่งไม่เกินสองชั่วโมง
ชิวๆอืม
เสร็จแล้วทุกคนรับเป้าแล้วไม่เคยมีปัญหา
อืม
แล้วก็อย่างเป้าสองร้อยล้านต่อสามเดือนหกเดือนเนี่ยนะคะ
ต่อคน สบายชิบจิ๊บ
รวมใช่เขาบอกสบายจิ๊บจิ๊บเลยพูดกันแล้วรู้เรื่องทุกทีเนี่ยนะคะ
อืม
อันนี้เลยนะคะ
อืม
Green Aventurine นะคะ
ครับ อืมนะครับชัดเจนฮะอย่างที่บอกคือผมก็มีโอกาสไปถ่ายบ้านไฮโซเยอะเนี่ยผมรู้แล้ว
อ่ะ ค่ะ
ผมเข้าใจแล้วว่าทำ
ทำไมเขาถึงวางใช่ไหมคะอ่า
อืมมันพูดไม่ได้ไงผมเข้าใจแล้วอาจารย์ ไม่สมควรจะวางก็มีวางอ่ะ
ใช่นะคะ
เออมันต้องมีความหมายนะไอ้ก้อนกลมๆนี่แหละเป็นเครื่องประดับเลยที่โต๊ะทำงานใหญ่ๆบางทีก็ก้อนใหญ่ๆเออเอ๊ะทำไมเขาเอาหินมาวางเนี่ยเข้าใจแล้ว
ค่ะ บางทีมันดูเหมือนเกะกะนะคะ
มันต้องมีความหมาย อ่ะถูก
อ่าเพราะเราบางทีเราบอกว่าต้องวางขวามือของโต๊ะทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าอ่าเข้าใจแล้ว
ยอมเขาต้องยอมวางอ่ะเกะกะยังไงก็ต้องหาที่วางให้หินนะคะอ่า
อืม อ่าชัดเจนฮะต่อไปครับข้างๆกันเลยฮะ
ต่อไปสีน้ำเงินนะคะติดกันนี้เลยค่ะ
อู้อันนี้ชอบมาก
ลาพีสลาซูรี
อู้อันนี้ชอบชอบสวยมาก
ส่วนใหญ่คนจะเห็นเป็นเครื่องประดับนะคะเนี่ยค่ะ
ถูกถูกถูก
ถ้าถ้ากล้องจับดีๆทองเยอะมากเลยที่เห็นอยู่นะคะ
อ่าฮะ โอ้โหไม่ได้เอาสีไปทานะอาจารย์
ค่ะ อันนี้มีหินสองชนิดก็คือหินลาพีสแล้วก็หินไพไรต์ที่เป็นละอองทองเกาะอยู่เนี่ยนะคะ
ครับผม ครับ อ่าฮะ ครับผม
ลาพีสเนี่ยเสริมอำนาจบารมีอยู่แล้วนะคะเสริมความมั่นคงทางอารมณ์จิตใจ
อืม ครับ ครับ
เสริมสติปัญญาสมาธิอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีละอองทองของแร่ไพไรต์อยู่คือดึงดูดสิ่งดีๆต่างๆเข้ามา
โอ้โห อืม
รวมไปถึงว่า
ครับ
อุดรูรั่วทางด้านการเงินไม่ให้เงินเข้าแล้วออกยากนะคะทำให้เงินเข้าแล้วเนี่ยไม่ออกเลยอะนะคะ
แต่สวยอ่ะ คุณผู้ชม อืมอืมแต่สวยนะจะสวยมาก
มีความงามตามธรรมชาติใช่นะคะสวยมาก
คุณผู้ชมต้องบอกว่าสวยมากจริงๆฮะนี่ไม่ได้พูดเล่นนะคือโคตรมากมากเลยอ่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นก้อนธรรมชาติเลยนะคะ
สวยอ่ะ
แล้วก็จะบอกว่าวางเอาไว้สำหรับคนที่ทำธุรกิจการค้าเนี่ยนะคะ
อืม
จะยิ่งดีมากและยิ่งดีมากทีเดียว
เอาละแฟนๆรายการของเรามีนักธุรกิจเยอะเลยฮะศูนย์
นะคะ ค่ะ
แปด หก ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่งฮะเน้นเลยนะฮะและที่สำคัญนะคุณก็จะได้ตรงนี้ไป
ค่ะ
เป็นคล้องคอเป็นจี้นะสวยงามมากนะครับผมคุณผู้ชมนะใครที่สนใจนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่ฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับมาต่อนะฮะยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับต้องติดตามชมเพราะว่าหินแต่ละแบบก็จะเหมาะกับธุรกิจคุณละอาจเป็นเรื่องนักธุรกิจละลองดูซิว่าแบบไหนจะเหมาะกับอะไรนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่เดียวครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ